ครับ เจอกันเช่นเคยนะครับ กับบ่าวญ้อนนครพนมนะครับ วันนี้นะครับอยู่ที่น้ำตกวังม่วงนะครับ
Paint me
เที่ยวกันนะครับวันหยุดนะครับวันอาทิตย์นะครับ ไปเลยครับ
City in color, the way that you see, the way you see it. Don't you wish
ชมบรรยากาศด้านในเลยนะครับ น้ำตกวังม่วงนะครับ สวยงามมากนะครับ หน้าฝนนะครับ
you everything?
สวยงามมากนะครับ
If you wanna run ahead,
ส่วนนี้นะครับจะเป็นท่อนล่างนะครับ
you
เห็นบอกว่าท่อนบนสวยกว่านี้อีกนะครับ
the earth we cling to. If you wanna find the edge, I'll come.
ได้บรรยากาศมากเลยนะครับ น้ำตกวังม่วง จังหวัดนครนายกนะครับ
World all day with you.
ชมไปเรื่อยๆเลยนะครับ สวยงามมากนะครับ เพิ่งมาเห็นครั้งแรกนะครับ น้ำตกวังม่วงนะครับ
I'm happy alone, waiting for you. Wait until you realize.
ส่วนนี้นะครับจะเป็นท่อนล่างนะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ ขึ้นไปดูชั้นบนนะครับ โน่นนะครับ ไปเลยครับ ชั้นบนต่อเลยนะครับ จะเป็นท่อนล่างนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูท่อนบนต่อเลยนะครับ น้ำตกวังม่วงนะครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ ลุยเลยครับ อันตรายมากนะครับโขดหินนะครับ
It out like you want to
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ
Like you're 17 and everything, everything feels like a dream.
เดินชมท่อนบนต่อเลยนะครับ ไปเลยครับ
Oh, I, oh, I.
ส่วนนี้เป็นท่อนล่างนะครับ ต่อเลยนะครับ ท่อนบนครับ ไปเลยครับ
I could show you this world around you.
ไปเลยครับ ท่อนบนต่อเลยนะครับ น้ำตกวังม่วง จังหวัดนครนายกนะครับ ไปเลย
My whole view.
ไอ้ส่วนนี้นะครับ ที่ลงไปเมื่อกี้นี้นะครับ
The place I cling to. Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay. I'm happy alone.
เดินไปเรื่อยๆเลยนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ ท่อนบนนะครับ
Waiting for you. Wait until you realize. Weightless, floating through the day. Trust that I'll be okay. I'm happy alone. Waiting for you. Wait until you realize.
ที่สองนะครับ อันนี้น่าจะเป็นส่วนที่สองนะครับ สวยงามมากนะครับ ลงไปดูเลยครับ
Maybe I see
สวยงามมากนะครับ น้ำตกวังม่วง จังหวัดนครนายกนะครับ มาได้เลยนะครับ หน้าน้ำนะครับ
You see it. Don't you wish that I could give you? I could give you everything. You wanna run ahead, I'll meet you.
เป็นครั้งแรกที่มาเลยนะครับ น้ำตกวังม่วงนี่นะครับ
Water meets the earth, you wanna find the edge, I'll come too. Could run around this world all day with you. Weightless, floating
ยอดเลยนะครับ น้ำตกวังม่วงนะครับ
That I'll be okay.
พอแล้วนะครับ สำหรับวังม่วงนะครับ เอาท่อนที่ 2 พอนะครับ วันนี้นะครับ ท่อนที่ 3 คงไม่ถึงนะครับ อากาศไม่ค่อยดีนะครับ ท่อนที่ 3 คงขึ้นไปไม่ถึงนะครับ อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ น่าจะพออยู่แค่นี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังขาดติดตามอยู่นะครับ ฝากติดตามช่องบ่าวญ้อนครพนมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ